สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับทุกคนสู่เกม Pixel Painter นั่นเอง ซึ่งครั้งนี้นะคะแพรก็มากับการเล่นเกมครั้งที่สองกันอีกแล้ว ซึ่งเกมนี้นะคะ เกมนี้เป็นเกมแบบวาดรูปแข่งกัน จะมีวาดและคาดเดากับจิตรกร แต่แพรควรเน้นหลักคือจิตรกรค่ะ ถ้าอยากดูแล้วว่าจะเป็นยังไง ไปดูกันเลย โอ้โห โจทย์แรกนี้ก็ยากไปเปล่า เพื่อนที่ที่สุดสำหรับของฉันมีลักษณะเช่นนี้ งั้นเดี๋ยวแพรจะวาดเอิญค่ะ เป็นเพื่อนสนิทของแพร เอิญนะคะจะอยู่ทางช่อง ใครๆก็ทำได้หนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าศูนย์หรือสิบนี่แหละ <laughs> ก็อย่าลืมไปติดตามเอิญด้วยนะคะ ปึ๊บ ประมาณนี้ได้ไหม <laughs> แป๊บนึง วันนี้ล้านๆไปหน่อย กรือ โอ้ย ผิดหมด เอิญจะถักเปียลงมาข้างล่างส่วนใหญ่นะคะ เกมนี้นะคะแพรวาดในโทรศัพท์นะคะ ก็ไม่รู้เหมือนกันว่าในคอมมันมีหรือเปล่า นี่ รึบ โอ้ย เรียนหน่อย เพราะว่าเอิญ เรียนตลอด ปากให้นางด้วย โอ้โห หน้าเหมือนคนจีนเลย ไปเป็นชุดของเอิญ โอ้โห วาดไม่ได้จริงๆค่ะ แพรต้องวาดเสื้อแพะ แพรต้องวาดเสื้อของเอิญแบบนี้ โอเค ต่อไป อย่ามัวรอช้าค่ะ เพราะว่า เวลาของเราจะหมดอยู่แล้ว อึ๊บ โอเค ความจริงมีเพลงด้วยนะคะ แต่ว่าเดี๋ยวถ้าแพรเปิดจะไม่ได้ยินเสียง โอเค ต่อไปสีพื้นหลังนะคะ เป็นสีฟ้า แสดงถึงความสดใส สีขาวจะแพรจะวาดเป็นก่อนแล้วกันนะคะ เหลือเวลา เวลามีเหลือเฟืออย่าให้ว่างเปล่า โอ้โห หัวของเอิญจะโดนก้อนเมฆอยู่แล้ว โอเค แล้วก็เทสี ราม แค่ขอตกแต่งพื้นล่างเป็นหญ้าแล้วกันนะคะ โอเค เสร็จแล้วเราเราไปดูคนอื่นกันเลย โอ้โห แต่ละคนวาดเด่นๆกันทั้งนั้นเลยค่ะ และนั่นอะไรอะ แอนดี้ นี่ฉันวาดเพื่อนอยู่นะ ฉันวาดเพื่อนอยู่นะ อย่ามาล้อสิ เพื่อนเธอหัวล้านหรือไงเนี่ย อุ้ย แหววหวา สวยมากเลยค่ะ เอ้ย ให้ใครเดียว ให้เป็น เอ่อ ข้างบนนี้ก็แล้วกันค่ะ ตามความฮิตเรท <laughs> อุ้ย แหววหวาสวยมากเลยค่ะ ให้แหววหวาดีกว่า ดูดีน่ารักมากเลยของแหววหวา แล้วนี่อะไรเนี่ยของตัวนี้ นี่มันตูดเหรอ เนี่ยไอ้ข้างบนเนี่ยตูดเหรอ เดี๋ยวสองคนสิ คนที่เราเพื่อนเลยค่ะ เดี๋ยวให้มอปลายหยองแล้วกันไม่มีใครจะให้อะ โอเค สามคนตัดสินนะคะ ลอลอลอ เดี๋ยวขอเวลาคิดแป๊บนึงนะคะ เอิญอ้วนไปหรือเปล่า โอ้โห อะ จะให้หวาแหววอยู่พอดีเลยโจทย์ต่อไปค่ะธรรมชาติ เดี๋ยวแพรว่า ธรรมชาติก็ต้องมีป่าไม้ต้นไม้นะคะ แพรจะวาดเป็นหญ้าก่อน ไม่สูง อึ๊บ <laughs> ย่าเหรอเนี่ย โอเคค่ะ ช่างมันช่างมันภูมิใจไป <laughs> ภูมิใจไว้ ต่อไปค่ะ ก็ต้น โอ้ย ตรงนี้ เป็นต้นไม้นะคะ โอเค ลำต้นของต้นไม้นะคะ ต่อไปสีเขียว โห สีเขียวเก่ง ประมาณนี้น่าจะได้นะคะ ต้นไม้สักหนึ่งต้น อือ นี่ตรงนี้จะเป็นแม่น้ำ ต่อไปภูเขานะคะ นี่ธรรมชาติต้องมีหลายๆอย่างรวมกัน โอเค ต่อไปสีเขียวอ่อนๆแล้วกันค่ะ เดี๋ยวมันจะไป เหมือนกับ ข้างบนแพรจะวาดให้มันเป็นพระอาทิตย์ตก โอเค พระอาทิตย์ตกท้องฟ้าต้องเหลืองๆอ่อนๆนะคะ เหมือนปะเนี่ย <laughs> พอค่ะ จิตใจให้กลมกลืนกับธรรมชาติ เวลหวานะคะว่าเป็น ภูเขาเอ้ยไม่ใช่น้ำตกเขาพูดผิด <laughs> สวยดีอ่ะ ชอบโห ส่วนคนนี้นะคะวาดเป็นภูเขาไฟ โอเวอร์ไปปะเนี่ย นี่ฉันว่าต้นไม้น้ำแล้วก็ภูเขาสวยเปล่าสวยเปล่าเหมือนภูเขาฟูจิเลยเห็นไหมฉันว่าภูเขาฟูจิ อ่า ข้างล่างภูเขาฟูจิควรเป็นสีน้ำฟ้าอ่อนๆไม่ใช่เหรอ ไม่รู้อ่ะมันจะกลมกลืนกับน้ำช่วยไม่ได้ โหทุกคนว่าสวยมากเลยค่ะ เดี๋ยวแพ้ให้ ข้างล่างนี้ละกัน เพราะว่าข้างล่างอ่ะเดี๋ยว แพ้ไม่น่าให้ข้างล่างเลยดูนี่สิ หัวอะไรเนี่ย โอ้ยมาแล้วมาแล้วมาแล้ว ของแพ้ออกโรงโรงโร โอเค อย่าแพ้ให้แหววหวานแล้วกันนะคะ สุดตัดสิน ให้ไอ้ไอ้ข้างบนนี้แล้วกันนะคะภูเขาไฟ เย้ชนะแล้ว รอบแรกก็ชนะเลยเอ้ยไม่ใช่รอบสองนี่เด้อโอ้รอบอะไรกันเนาะรอบสองไง แค่จะพูดอะไรกันแน่ โหยได้ยังไงเนี่ยฉันว่าสวยจะตายได้ ไปแป๊บ โอ้โห ต่อไปนะคะคือกอล์ฟแพรวาดเป็นแบบ เดี๋ยวแพรวาดเป็นหญ้าก่อนดีกว่านะคะกอล์ฟเนี่ย เพราะว่ากอล์ฟจะตีบนสนามหญ้านะคะ โอเค แล้วก็ระบายสี แพรจะวาดเป็นคนตีกอล์ฟนะคะ โอ้โหเล็กเกิน โอเคค่ะ ต่อไปแพรจะวาดเป็นเอ่อหมวก หมวกเป็นสีน้ำเงินแล้วกันนะคะ โอเค ประมาณนี้นะคะ แล้วก็ หมวกก็ไปได้ ง่าย ปึ๊บปึ๊บ แพรลืมบอกไปค่ะว่านี่เป็นโจทย์สุดท้ายนะคะว่ากรอฟ ปากดำๆหน่อย ปากดีกว่าเดี๋ยวค่อยวาด เดี๋ยวต่อไปนะคะเป็นชุด นี่คือมือนะ อึบ อึบโอเค โอ้ยจะระบายสีทันไหมเนาะ ก็ยังไม่วาดลูกกอล์ฟเลย ไม้ตีกอล์ฟก็ยังไม่ได้วาด แค่วาดเป็นไม้ตีกอล์ฟก่อนแล้วกันนะคะ ไม้ตีกอล์ฟเอ่อเราจะจับยังไงเฉียงๆเนาะ อืบเพราะว่าแพรวาดให้จับมาแล้ว เราอย่าเพิ่งเก็บรายละเอียดตรงขาแล้วกันเพราะว่า เวลาเราเริ่มจะไม่พอแล้ว อึบ อึบโอเค ต่อไปอันนี้เป็นที่ตั้งลูกกอล์ฟนะคะ โอเค ก็เอ้ย แพรวาดเป็นสีขุ่นๆค่ะเพราะว่าเดี๋ยวถ้าเป็นสีขาวไป อ่ะลบก่อน ไม่ได้นะคะเดี๋ยวแพรระบายพื้นหลังก่อนก็ได้ โอเค ต่อไปกางเกงกางเกง ไม่ได้เลย โอเค ตรงนี้นะคะแพรจะวาดเป็นรอยเส้นกางเกง เหมือนปะ <laughs> ตูดโด่งมากเลย ไปดูคนอื่นบ้างโอ้โหตรงนี้โล่งมากค่ะ ส่วน เอฟ ซี ณเดชน์ก็โอ้โหเป็นวาดเป็นกอล์ฟแล้วก็มีแรงเงาสวยมากเลยนะคะ แล้วมีอะไรอีกเนี่ยตูด อีก <gasps> อะไร โหนี่ว่ากอล์ฟแบบตะวันอยู่ข้างนอกรอบให้คะแนนมาแล้วค่ะ ให้ใครดีอ่ะเพื่อนๆคิดว่าใครสวยคะแต่ว่าข้างล่างมันก็สวยดีนะ แต่ว่าพายังระบายไม่ค่อยสวย ไอ เอฟ ซี ณเดชน์ชนะแน่ ใครวาดรูปนี้ โอ้ย สรุปนะคะ แพรก็ตกรอบให้ เอฟ ซี ณเดชน์นี่แหละ เอฟ ซี ณเดชน์มีแรงเงาสวย และแล้วค่ะ เอฟ ซี ณเดชน์ก็ชนะไป ไม่ใช่จะนำอีกแล้ว เอาละค่ะ เป็นยังไงกันบ้างคะสำหรับการเล่นเกม Pixel Painter ของแพรในวันนี้ ถ้าเพื่อนๆชอบก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ให้แพรด้วยนะคะ สำหรับวันนี้แพรก็ขอตัวลาไปก่อน จะบอกว่าชนะแค่ครั้งเดียวก็ไม่เป็นไรเนาะ ถ้าวันนี้แพรไปก่อนค่ะ บ๊ายบาย จุ๊บๆ คราวหน้าอย่าลืมมาสนุกกันอีกนะ <laughs> แล้วเจอกันค่ะ บ๊ายบาย